สวัสดีครับอยู่กับแม็กคันเร่งจมครับผมนะครับ โอ้ ตอนนี้ผมก็เอาหินมาลงให้เสียแบงค์นะครับผมนะครับวันนี้บ่อทรายเสียแบงค์นั่นเองนะครับ ที่ว่า คลิปที่ไปงานบุญนะครับมันมันจมเนาะเนี่ยเดี๋ยวเอาหินคุกมาลงให้แกนะครับแกสั่งมานะครับ ไอ้เลี้ยวตรงไหนเนาะ ตรงไหนตรงไหน เกษมสุขพาณิชย์โอ้หินไหม กองบักง่ายหนึ่งเขาสต็อกไว้ นี่นี่นี่ตรงนี้เอง เลี้ยวขวาตรงนี้ใช่ไหม นี่ตรงนี้ตรงนี้นะครับ ถ้า เอ่อใครยังไม่คุ้นชินมาทางนี้นะครับนะครับเอ่อ เนี่ยไม่ค่อยเห็นทางเขาบอดอกตัวนี้ ทางเขายาก มันแนมค่อนข้างจะ ทึบๆจักหน่อยนะครับผมปลานะครับเป็นปลาซอยหน่อย อุชอ อู้ฝุ่นบักลายหนึ่ง อีไปตรงไหนเนาะ โอ้มีแต่ปลาอยู่คาเลยวะข้างใน เพียบเลยยูคาต้นยูคาทั้งนั้น ดีนะว่าแคบกว่านี้แต่แคบกว่านี้ครับต้นยูคาห้ากระจกแต่ครับผม อืม เดี๋ยวต้องจอดโทรถามเขาตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ทางที่ เราเคยมาจมนะครับผมนะครับ มองนี้นี่แหละโตมันเลยโอ้โห โคตรนึนืบอะ หนืดมากเลย โอ้โห ทางสีโคตรหนืดนะครับผม อือ เป็นไงล่ะ อ่า เออ ใส่ต้องใส่หนึ่งแล้ว ใส่หนึ่งนะครับผมครับ สุดยอดอะ โอ้ยอะไร อะไร นอนไม่หลับเนี่ย อือทางนี่ อ๋อ นี่รถหนักนะครับผมนะ บอกเลยหนืดครับ เนี่ยเราจะเอาหินคุกมาเห็ดทางตรงนี้แหละครับผมนะครับ จัดไปครับผม เออโอ้รถงามเสียแบ่ง สุดยอดครับผม เออ สงสัยต้องไปลงแถวๆตู้คอนเทนเนอร์นะครับผม โอ้ไฟถอดลูกไว้นี่ อ๋อเขามาแลนดิน อืม ถอดลูก โอ้บอ กว้างขวางครับผมบอ ไอ้ถอดทีมลูกทีมเต้าไว้นี่อีก จัดไปครับวัยรุ่นไป อือเป็นไงครับนี่สองสี่ศูนย์ครับผมนี่ หกล้อ แต่บอแมนขั้นที่ไปให้งานบุญนะครับขั้นงานบุญนั่นกระจกเยอะๆนะ อืออย่างเท่เลย เป็นไงล่ะ โอ้รถหกล้อยังงามครับ ไปลงไซครับไปลงไซครับ โอ้ยปากทางนี่บ่โอ้โอ้รถแห้งครับผมสองสี่ศูนย์ครับผมตัวนี้ เออ <laughs> รถแรงรถแรง อ้าว ไปได้บ่วะ ไงล่ะครับ นี่ เป็นไงล่ะ ว่าคันเมื่อกี้อะไม่ใส่ยังเยอะ ต้องถามแมคโครก่อน
อุ้ยอายเขา หนาสุดมันผีเลย
ข้างใน ข้างในเหรอ อยู่ขวามือ
เปิดกระจกมาแทบตกใจเมื่อกี้
ใครเอาลูกลังมาอ๋อเขาเอาลูกลังมาแลกหรือเปล่า
ต่อ
อ๋อ ลูกลังเม็ด
ดินนี่
เออลูกลังมาแลกหรือเปล่า คือของ อี ซี ยู ทำนาเสียใส่อีกเองเนี่ย ตลก ไงวะนู่นวะข้างในเลยวะ ตู้กันเนิร์ดตรงไหนวะ อ้าวใครมาถอดลูก อยู่ตรงนี้ทิ้งลูกทิ้งเต่าแท้ มรดก ตรงไหนวะ ต้องโทรหา ตรงไหนตรงไหน นี่เขาก็มากลับรถแล้วนะครับผม กลับรถเพื่อจะไปดัมตรงแมคโคร ซันนี่นะครับตัวนี้ โอ้ ถอยเกือบจมครับผม ได้กับจม ชิวครับ ช่วงนี้อย่าแบกเลยนะครับผมนะครับมันก็ จะช่างลงเยอะครับผมช่วงนี้ อย่างโหดเลย เราวิ่งตามน้ำหนักเรานี่แหละ สบายใจสบายกาย ไม่ต้องแล่นหนีไฟพร้อม เดี๋ยวเขาวิ่งตามหาเราเอง ชิว อ๋อตรงนี้เขาจะทำตาช่างนะครับผมเสียแบงค์นะครับ อ๋อตาช่างตรงนี้นี่เอง เมื่อก่อนมันมีตาช่างนะแต่โดนน้ำท่วมไปนะครับ สุดยอด ไปดูข้างล่างกัน ไหนดำตรงไหน เดี๋ยวดูอะไรนี่ อันนี้คือลูกลังนะครับแต่ว่าของผมเอาหินคุกมาครับผม หินคุก โอ้ โกเบก็มีนะครับตัวนี้ครับสองร้อยนะครับ เอส เค เออสมิโตโมครับผม อันนี้ซันนี่สองร้อยสิบห้าซีครับผม ได้บ่นี่ ลงตรงนี้นะครับผม ผมถอดอ่า เป็น ตัวแม่ลงก่อนดีกว่านะ เพราะว่าพื้นพื้นมันแข็งอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราออนเอา นะครับ เราถอยถอยออนเอาเพราะว่ามันแค่ตูดมันได้แค่ไหนก็แค่นั้นครับผมนะครับ จัดไปครับผม ตอน เอ่อดำ เมมันก่อนนะครับผม ไป อือ อะไรครับ อือใส่ คันคือโหดเหรอ นี่ก็ ถอยต่อพ่วงนะครับผม เอาตัวแม่ดำเสร็จแล้ว เดี๋ยวตัวลูก เขายังวะเขาแล้ว จะเอาตัวลูกดำนะครับผม จะถอยแบบอ่อนนะครับผม ถ้าดันไม่ได้นะเดี๋ยว ตัวแม่คือ มันฟรีนะครับผมเพราะตัวแม่เบาเนาะ ถ้าไม่มั่นใจก็เดินหน้าใหม่ครับผม เดี๋ยวแต่มันจมแล้วมันไปบ่ได้ได้แม่เบาอ่ะ อือ เรียบร้อย ใส่ซ้ำไหนใส่ซ้ำนั่นครับผมฟรีแล้ว ทางกระจกดูกระจก โอ้แม่เอ่อลูกค่อนข้างเอียงครับผม ก็คือหินคุกของเรานั่นเอง ก็จะได้ แต่ละเที่ยวยุ่ง เส้นเอาใบเดียวครับแค่นั้น พร้อมครับ ครับคือผมมาใส่ทรายนะครับ ลงหินเสร็จเมื่อกี้ลงตรงเมื่อกี้ตรงนี้ครับผม แล้วก็ใส่ทรายต่อครับผมเออเป็นไง คันนี้อย่างที่ครับ สองสี่ศูนย์ครับผมครับ คันนี้น่าจะ เป็นที่ที่เอา แกไป remap กันหรือเปล่า โอ้สาดกระบะเต็มเลย ทรายแห้งครับผม แห้งหมดครับแห้งหมด แล้วจะเปียกอ้าวไม่ใช่ครับผม ตามน้ำหนักนะครับผม จัดไปวัยรุ่น โอ้สาดท่อด้วย ตายหาเลย โอเคครับผมน่าจะพอ อีกตักหนึ่งครับผม จัดไปไปไปกันดีกว่าครับผม นี่เป็นไงล่ะ อืมนั่งเก่งมาตั้งนาน ฮะ ปวดเยี่ยว โอ้ยทำไมไปไหนนี่ทำไมเจ็บเยี่ยวกับเจ็บขี่เลยสองสองอันนี่เลยเนาะ <laughs> หมดอารมณ์เลยแต่ละคนหนักอยู่
ขนาดต้นยังไม่ได้ต้นเลยดิ
กระตุ้นว่ะ นี่คือคือนั่งเก่งมาตั้งนานนะครับทางมันโหดนะครับเมื่อกี้นะครับผมว่าจะถ่ายถ่ายไม่ได้เลย สั่นหมด นึกว่าไปดาวอังคารนะครับผมนะครับโอ้บอเสียแบงค์เดี๋ยวก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับผมนะครับไอ เอาหินคุกมาลงให้แกแหละนะครับ แกก็ใส่ไปเรื่อยๆกำลังทำตะช่างเลยเมื่อกี้นะครับ อ่ะแล้วคลิปนี้ก็ ฝากติดตามแม็กคันเร่งจมด้วยนะครับผมนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูเรื่อยๆครับผมนะครับ สวัสดีครับ